I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ เอ็ม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับไอ้เสาอีกครั้งนะฮะในช่อง Wansaor นะครับ วันนี้นะฮะจะมาว่าด้วยเรื่องการสมัครเป็นทหารรับจ้างนะครับ เอ่อระบบใหม่ของกิลนะ นั่นก็คือเราไปวอให้กิลอื่นนะครับ กิลที่เรารับจ้างนะ หนึ่งกิลนะครับ จะรับทหารรับจ้างได้สิบคน อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ใช่ไหมเพื่อนๆสังเกตตัวผมอยู่กิวหน้าหมีนะ ไม่ว่าจะลงดัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไอชื่อหน้าหมีเนี่ยมันก็จะติดตัวเราตลอดนะครับ แต่นะฮะแต่ เมื่อเพื่อนๆ เอ่อไปเป็นทหารรับจ้างของกิวอื่นๆแล้วนะครับ ที่ไม่ใช่กิวของตัวเองนะ แล้วเพื่อนๆมา เอ่อเล่นกิววอลวันพฤหัสเนี่ย นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในบริเวณนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม ชื่อกิลมันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงฉายาหน้าชื่อก็จะเป็นทหารรับจ้างนะ นั่นหมายความว่า เราจะวอให้กิลนี้ตลอดนะครับ จะไปช่วยหน้าหมีอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่นะครับ ข้อเสียมันก็คือเราจะวอให้กิลที่เราไปรับจ้างเนี่ย ได้แค่วันพฤหัสนะฮะ ส่วนวันอาทิตย์ ดับเบิลยู โอ ซี นะครับ ผมก็จะเป็นหน้าหมีเหมือนเดิมนะ งงไหม คิดว่าไม่งงนะ ระบบนี้ก็เพิ่มมาเพื่อ เอ่อ เพิ่มจำนวนคนนะครับ นั่นเท่ากับว่ากิลหนึ่งอ่ะสูงสุดจะมาวอได้หนึ่งร้อยสิบคนนะ และเราก็สามารถคุยกับกิลที่ เอ่อ เรามาเป็นทหารรับจ้างได้นะครับ โดย ช่องนี้นะ ช่อง จี วี จี นี่นะ ส่วนกิลที่เราต้นสังกัด ก็คุยช่องกิลเหมือนเดิมนะครับ วอทุกอย่างนะครับ จะเหมือนเราไปอยู่กิลเขาเลยนะประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าพวกของที่กดใช้นะครับ ของที่เราต้องซื้อเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เราจะซื้อได้ในบ้านกิลต้นสังกัดเราเท่านั้นนะ คือเราจะไม่มีสิทธิ์เหยียบเข้าบ้านกิลที่เราไปเป็นทหารรับจ้างนะครับ ประมาณนั้นนะ แต่พอมาวอเนี่ยเราคือพวกเขาเลยนะครับ แต่ออกนอกแมปวอไปเหมือนเดิมครับ เราก็อยู่ต้นสังกัดเหมือนเดิม ระบบนี้ก็เหมาะกับเอ่อสำหรับคนที่อยากวอนะฮะ แต่ก็ไม่อยากจะย้ายกิลไปไหน ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะใช้ของก๊อตจากกิลต้นสังกัดเราแล้วเรามาช่วยเอ่อกิลที่เราเป็นทหารอยู่ได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ แบบบางทีกิลเราของก๊อตมัน ล้นอย่างเงี้ยเรามาใช้ปุ๊บ แล้วแบบไม่อยากให้มันเสียคุณค่าเราไปลงดันอ่ะก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ก็ได้แค่ล่าบอสกิลวอร์ นะครับก็เอามาเอามาใช้ได้นะผมคิดว่านะเพื่อนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเออไอเสามึงย้ายกิลแล้วเหรอวะ เพราะอะไรวะ ก็อย่างที่ผมบอกครับไปในคลิปแอดไหมน่าจะแอดนะว่าตัวผมเองไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับแล้วก็ไม่อยากจะมีด้วยนะฮะกิลเก่านะครับ พวกนั้นก็ดีกับผมนะแต่นะครับแต่เรื่องของเรื่องนะเหมือนกับเขาทะเลาะอะไรกันอยู่แล้วล่ะอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยจะสนใจอยู่แล้วนะครับ และทีนี้ผมก็ไปเหมือนแชทในไลน์อ่ะ ก็คำแบบ แรงๆอ่ะ แต่ผมไม่ได้ด่าใครนะไม่คิดจะแซะใครอยู่แล้ว แต่เขาก็คิดว่าผมเนี่ยไปแซะเขาประมาณนั้นแหละมั้งผมแค่พิมพ์ประมาณว่าถ้าผมมีเงินผมแบกแม่งยันหน้าโลกอ่ะอืมนี่ผมแซะป่ะวะ หรือว่าผมแซะวะ เอ้ยแต่ผมไม่คิดอะไรงั้นนะ เออผมก็ก็ตามความคิดผมอะผมก็คิดอย่างนั้น ถ้าตัวผมไหวแบกเออพวกแป้งพวกหาหีอะไรไหวผมก็ พาไปหมดอะ เปิดสาธารณะเลยใครจะมาก็มานะครับแต่นี่มันไม่ไหวไง เออมันก็แบบลงได้เท่าที่ลงอะอืมช่างมันนะครับเรื่องผ่านไปแล้ว ถ้าเขาดูอยู่นะถ้าพวกคุณดูอยู่นะครับก็รู้ไว้นะเออไม่ใช่แบบมองหน้าแต่ไม่พูดแล้วก็ไปพูดลับหลังอันนี้ไม่เอานะมีอะไรก็พูดกันตรงๆนะครับใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับซิปมาในเกมก็ได้ ไลน์ก็มีนะเฟซก็หาเอาในกลุ่มมีอะไรเคลียร์กันได้ครับ มีอะไรเคลียร์กันได้ครับ มีอะไรเคลียร์กันได้ครับ ไม่คิดจะมีปัญหากับใครอยู่แล้วนะฮะ อ่ะกลับมาต่อกันที่ระบบทหารรับจ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สนใจแบบคิดจะให้ชาวบ้านเขาแบกลงดันอยู่แล้วช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควรนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องย้ายไปอยู่กิลเขาก็ได้นะครับตามแบบผมก็ได้นะเราก็อยู่กิลหนึ่งนะครับแล้วก็สมัครทหารรับจ้างไป นะครับแค่วอแค่นั้นนะครับ ส่วนกิลต้นสังกัดเราถ้าได้บ้านก็ได้เล่นวันอาทิตย์ด้วยแค่นั้นนะครับห้าทีสิบนาที มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบรักสันโดษนะแบบไม่อยากแบบวุ่นวายกับใครชอบคนน้อยๆอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็เหมาะสมครับ ไม่ต้องย้ายก็ได้นะแค่แบบเป็นทหารให้เขาก็พอนะครับเรามันแค่ทหารเกณฑ์นะฮะ พวกนั้นมันนายร้อยนายสิบนะเออเราทหารเกณฑ์ก็พอนะตามๆเข้าไปนะครับอย่างผมนี่อย่างผมก็ไม่ย้ายก็ได้นะ เพราะว่าลงดงลงดันอะไรผมก็แบบก็พอจะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับก็จะติดแค่ดันแป้งนิดหน่อยอาจจะเป็นแป้งใหม่ชั้นสามมึงไม่รู้ step อะไรทำนองเนี้ยนะครับไม่ลงก็ได้นะผมก็ไปลงเบฟเอานะครับเพราะว่ามันกันคนใช่ไหมของการคนผมเล่นตัว damage โดนไปก็ตายอยู่ดีนะครับมันไม่ได้กันขนาดนั้นนะ ตัวผมเนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นประดับให้มาตีคนมาเพิ่มนะครับไปตีแท้งก็ไม่ตายเหมือนเดิมนะครับผมก็เลือกที่จะไม่ตีไอ้พวกตัว damage โดนไปผมคิดว่ามันก็ตายเหมือนเดิมอ่ะมันก็แบบเออไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับลงก็ดีนะครับไม่ลงก็ได้ผมก็ประมาณนี้นะฮะ ใครเรียกก็ลงนะครับไม่เรียกกูไปกูเองนะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาสั้นๆนะครับเอ่อความยาวไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะคลิปนี้ ส่วนคลิปหน้านะครับอันนี้ผม spoil ไปก่อนนะว่าจะเป็น อาชีพแดนเซอร์นะครับกับนินจานะแล้วก็จะเป็น Monk นี่แหละอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับก็มีเพื่อนๆขอเข้ามานะครับนึกว่าผมไม่เล่น Monk แล้วนะไปเล่นอาชีพไหนก็ไม่รู้นะ ผมยังเล่นอยู่นะฮะ Monk จะเรียกว่าเป็นตัวหลักเลยก็ได้นะ Monk นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับหลังจากที่ลงคลิปแดนกับนินจาไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์จะอัดนะแต่ footage ที่ไป war มาเนี่ยก็อัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สองคลิปสองอาชีพนะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE ใบมะกรูดอะไรให้ผมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะน่าจะอาทิตย์หน้านะถ้าไม่ขี้เกียจนะครับแล้วมาเจอ กันในคลิปแดนเซอร์และนินจาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ